วันที่10นี้ก็เข้าแล้วนี่ใช่ไหม วาระ2แล้วเดี๋ยวก็ผ่านวาระ3แล้วก็ยุบสภา
ถ้าเกิดสมมติว่ามีปัญหาเรื่องการยื่นซักฟอกค่ะอาจจะทำให้นายกต้องตัดสินใจก่อนที่จะถึงวาระสามเนี่ยค่ะท่าน
ก็เรื่องรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมคิดว่าทุกคนก็ มีดำริที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ผ่านวาระหนึ่งมาแล้วก็ช่วยกันผลักดันไป ระยะเวลามันนิดเดียว
กังวลใจอะไรอยู่บ้างไหมคะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ภาพรวมต่างๆ
กังวลเรื่องภาคใต้เรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
นะแต่ว่าก็เห็นการช่วยเหลือ ลงไป ในระดับหนึ่งแล้ว ที่ รัฐมนตรีทุกท่านก็ให้การสนับสนุน ใช่ไหมฮะเรื่องของเงินช่วยเหลือเรื่องของการฟื้นฟูเมือง เรื่องของการนำพี่น้องประชาชนกลับบ้านก็ทำได้ ก็ ว่า 90% แล้วก็แล้วกันนะ
แล้วในวันพรุ่งนี้ที่นายกจะลงพื้นที่จะมีการกำชับอะไรในพื้นที่ไหมคะ
พรุ่งนี้ก็จะพาคณะ ถอดบทเรียน มีซึ่งมี ผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิ หลายท่านลงไปด้วยการที่ได้ลงไป ดูสถานที่เกิดเหตุจริงเนี่ยมันจะมีไอเดีย อื่นๆเกิดขึ้นมามากมาย แล้วก็จะทำให้การ สนับสนุนนะครับการดำเนินการต่างๆเป็นไปได้เร็วขึ้นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแต่พอเราเอาพวกคณะมนตรี หลายๆท่านลงไปดูนะครับประธานสมาคมธนาคารไทยประธานหอการค้าลงไปดู พอเขาเห็นสภาพเห็นอะไรเขาก็ มาดำเนินการ เร่งรัดในการช่วยเหลือนะครับก็เป็นไปตามเป้าทุกอย่าง นะครับไม่ได้ช้าเลย